มาต่อข้อ 46 กันเลยนะคะ โจทย์ก็ง่ายๆเลยถามว่าข้อใดถูกต้อง choice ข้อ 1 คอร์กแคมเบียม ไม่มีชีวิต มีผนังเซลล์หนา ทำหน้าที่ปกป้องผิว ข้อ 2 เทรคีดไม่มีชีวิต มีผนังเซลล์หนา ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ ข้อ 3 sieve tube ไม่มีชีวิต ผนังเซลล์บาง ลำเลียงอาหาร ข้อ 4 ไตรโคม ไม่มีชีวิต มีผนังเซลล์หนา เพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส และข้อ 5 เมอริสเต็ม มีชีวิต มีผนังเซลล์บางทำให้เกิดการเติบโต โอเค ทีนี้เรามาดูทีละ choice กันเลยเนาะ choice แรกคอร์กแคมเบียม คอร์กแคมเบียมกับคอร์กเนี่ยมันอันเดียวกันหรือเปล่า มีใครรู้ไหม ลองคิดตามนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคอร์กแคมเบียมเนี่ยมันมีชีวิตนะ โอเค แต่ว่าแล้วมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องผิวด้วย สิ่งที่ทำหน้าที่ปกป้องผิวก็คือคอร์กใช่ไหม พวก คอร์กที่อยู่ข้างนอกๆเนาะ คือคอร์กแคมเบียมเนี่ยมันจะไม่มีชีวิตได้ยังไงในเมื่อมัน แบ่งเซลล์ ได้คอร์ก กับ เฟโลเดิร์ม เซลล์ไม่มีชีวิตที่ไหนจะแบ่งเซลล์ได้จริงไหมเพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ผิดนะคะ ทีนี้ข้อ 2 เทรคีดอยู่ในอะไร เทรคีดอยู่ในไซเลม เซลล์ที่อยู่ในไซเลมถามว่ามีชีวิตไหม คำตอบคือไม่มี แล้วก็ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำก็ถูกแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ในไซเลมเนาะ โอเค ทำไมถึงไม่มีชีวิตเซลล์ผนังหนาก็ถูกแล้วนะคะ ทำไมถึงไม่มีชีวิต เพราะว่าการลำเลียงน้ำเนี่ยมันต้องใช้แรงดันใช่ปะมีทั้งแรงดึงจากการคายน้ำแล้วก็แรงดันจากรากถูกปะ เพราะฉะนั้นเซลล์เนี่ยมันจะไม่สามารถทนแรงดันแรงดึงพวกนี้ได้อะมันก็จะเป็นเซลล์ที่ตายแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ผิดเหมือนกัน ข้อ 3 sieve tube ไม่มีชีวิตมีผนังเซลล์บางทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร sieve tube อยู่ใน โฟลเอม โฟลเอมทำหน้าที่ลำเลียงอาหารถูกแล้วเนาะ มีผนังเซลล์บางไม่มีชีวิตจริงเปล่า sieve tube มันมีชีวิตนะคะ เพราะว่าการลำเลียงสารอาหารในโฟลเอมเนี่ยต้องใช้พลังงานด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเซลล์ก็จะต้อง มีชีวิตในการ สร้างพลังงานเอามาใช้ในการลำเลียงสารอาหารเนาะ โอเค แล้วไตรโคมล่ะ ไตรโคมไม่มีชีวิตนี่ถูกไหม ไตรโคมคืออะไรรู้หรือเปล่า ไตรโคมคือ epidermis ที่ยื่น ออกมา จากขนรากก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสในการดูดน้ำนั่นเอง ถามว่า มีชีวิตไหมคำตอบคือมีชีวิตเนาะ ผนังเซลล์ที่มีชีวิตแล้วส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่เซลล์ที่ผนังเซลล์หนาเนาะเพราะว่าการที่ผนังเซลล์หนาเนี่ยเกิดจากการสะสมสารต่างๆ อย่างเช่นพวกลิกนินอะไรเงี้ยทำให้ผนังเซลล์หนาก็คือเป็น secondary cell wall ใช่ไหมทำให้ผนังเซลล์หนานั่นเองแปลว่าเซลล์ที่มีชีวิตส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มีการสะสมลิกนิน หรือสะสมแค่ในบางส่วนแบบน้อยๆอ่ะผนังเซลล์ก็จะไม่ค่อยหนา ส่วนไตรโคมเนี่ยมันเกี่ยวกับ อยู่ที่รากอ่ะ มันก็ต้องทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูดน้ำใช่ไหมดูดน้ำเข้าสู่เซลล์แต่ถ้าเกิดว่าผนังเซลล์มันหนา มันก็จะดูดน้ำได้ยากถูกปะเพราะฉะนั้นผนังเซลล์มันควรที่จะบางบางมากๆ เพื่อให้น้ำผ่านได้ง่ายๆเนาะ ส่วน ทีนี้ก็เหลือ choice ข้อเดียวแล้ว น้องๆก็รู้คำตอบอยู่แล้วเนาะ ตอบข้อ 5 เพราะว่า เมอริสเต็มเนี่ยเป็นเซลล์ที่มีชีวิตมีผนังเซลล์บาง แล้วก็ทำให้เกิดการเติบโต อันนี้ก็ถูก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 หมดเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะ มันจริงๆแล้วเราไม่ต้องมานั่งจำหรอกว่าอันไหนมีชีวิตอันไหนไม่มีชีวิต เพราะว่าเซลล์ส่วนใหญ่อะมันต้องเป็นเซลล์ที่มีชีวิตอยู่แล้วถูกไหมเซลล์ที่ไม่มีชีวิต เราก็จำแค่เซลล์ที่ไม่มีชีวิตแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกให้มีไฟเบอร์ sclereid tracheid แล้วก็ vessel เนาะ อันนี้คือชื่อเซลล์ เซลล์ เป็นพวกเซลล์ที่มี secondary cell wall แล้วก็ ตายแล้ว นั่นเอง secondary cell wall ส่วนใหญ่มักจะเป็นพวก ลิกนินเนาะ อันนี้รู้ไว้หน่อยแต่ไม่ต้องจำก็ได้ให้ผ่านผ่านตาก็พอเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อ 46 ตอบข้อ 5 นะคะ เมอริสเต็มมีชีวิตผนังเซลล์บางทำให้เกิดการเติบโตเนาะ โอเคค่ะ